อันนี้ไม่ใช่โครงการใหม่ นะเป็นโครงการเก่างานเก่า แล้วก็เป็นงานที่จะลดงาน งานที่จะลดงานยังไงครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ นะครับเอาที่มันเป็นเรื่อง hot issue อยู่ขนาดนี้ผมว่าอรัญญประเทศอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นงานที่จะลดงาน ถ้ากลุ่มเด็กนี้ขับรถประมาทหวาดเสียวไม่คำนึงถึงความปลอดภัยขับรถแว้นก่อความเดือดร้อนรำคาญจะแล้วมีการดำเนินการก่อน ก็จะไม่บานปลายขนาดนี้อันนี้เป็นงานที่จะลดงานของเรานะครับช่วยชี้แจงให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจที่ต้องปฏิบัติเข้าใจว่าเอามีโครงการไหนครับประเด็นหนึ่งเป็นโครงการเก่าประเด็นที่สองเป็นโครงการงานที่จะลดงานงานที่ลดงานคือมันเป็น broken window ครับเราดำเนินการตั้งแต่เรื่องเล็กๆที่เขายังไม่ก่อเหตุเราก็เรียกแก๊งผมไม่รู้ถูกฟังนะครับเราก็จะไม่เจอแก๊ง แก๊งไม่จ่าย แก๊งลูกตำรวจแก๊ง เข้าหัวมาใหม่คือแก๊ง ไซทอง นะครับที่แถวนนทบุรีแก๊งพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราตัดไปตั้งแต่ต้นลมหรือเริ่มตั้งแต่ขับรถประมาทหวาดเสียวก่อนแล้วการแข่งรถก็จะไม่เกิด นะครับแต่ผมขอใช้แนวทางการขับเคลื่อนเดิม นะแนวทางการขับเคลื่อนเดิมแล้วก็ลดการขัดแย้งระหว่างผู้ปฏิบัติกับผู้รับแจ้ง โดยปรับไปเลยว่า ในกรณีที่ประชาชนแจ้งขับรถก่อความเดือดร้อนรำคาญนับด้วยนะแต่การลงโทษการภาคทัณฑ์อะไรอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนแต่ก่อนผมว่า ถ้าเราตระหนักว่ามันเป็นการปฏิบัติงานเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องใหญ่ มันเป็นการแก้ปัญหาตั้งแต่เรื่องเล็กเพื่อไม่ให้บานปลายเป็นเรื่องใหญ่ผมว่าเรื่องนี้ผมว่าท่านผู้กำกับทุกคนต้องตระหนักเรื่องนี้เราจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวในเรื่องใหญ่ๆนะครับไม่ต้องเสีย ลูกตำรวจไม่ต้องเสีย เยาวชน ที่จะต้องให้เข้าถลำลึกลงไปแล้วแก้ปัญหาตั้งแต่ตอนเล็กๆผมว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าทุกคนใส่ใจนะครับแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้ นะครับประเด็นที่จะไม่บานปลายต่อไปอีกก็คือ